สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ปีศาจแดง ก่อนจะอัพข่าวสาร อย่าลืมสนับสนุนเสื้อแมนยู แอดมินปักหมุดลิงก์ให้แล้วครับ เริ่มต้นกันที่ ประตูเปิด โอกาสมา สถานการณ์ดอนนารุมม่ากับแมนยู และเป้าหมายใหม่คาร์ลอส บาเลบา ตลาดซื้อขายนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีข่าวคราวให้ติดตามอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ผู้เล่นที่เข้ามา แต่ยังมีผู้เล่นที่อาจจะเข้ามาเสริมทีมในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับ เจียนหลุยจีดอนนารุมม่า นายทวารผู้ถูกโฉลกกับปีศาจแดง มีข่าวดีที่น่าสนใจสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับผู้รักษาประตูอย่างเจียนหลุยจีดอนนารุมม่าครับ มีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมง PSG ยินดีที่จะปล่อยตัวเขาออกจากสโมสร หลังจากที่ PSG ได้เซ็นสัญญาคว้าตัวลูคัสเชวาลีเอ ผู้รักษาประตูจากลีลมาเสริมทัพ ข่าวนี้ถือเป็น boost หรือแรงหนุนสำคัญให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยตกเป็นข่าวกับนายทวารชาวอิตาลีรายนี้มานาน ในความคิดของผม หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง ดอนนารุมม่าจะเป็นการยกระดับตำแหน่งผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปอีกขั้น ด้วยประสบการณ์และคุณภาพที่เขาแสดงให้เห็นมาโดยตลอดในระดับสูงสุดของยุโรป การที่ PSG พร้อมปล่อยตัว ก็เป็นสัญญาณว่าดีลนี้อาจมีความเป็นไปได้สูง หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเดินหน้าอย่างจริงจัง คาร์ลอส บาเลบา เพชรในตมจากไบรตันที่ INEOS หมายตา นอกจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้มีการติดต่อเพื่อท้าทามคาร์ลอส บาเลบา ดาวเตะอนาคตไกลของไบรตัน แม้ว่าบาเลบาจะเป็นนักเตะที่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างนัก แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่คาเซมิโร่กองหลังตัวเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัย 33 ปี ดูมีอายุมาก looked every bit of his 33 years ในเกมกับฟิออเรนติน่า ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าสโมสรอาจต้องมองหากองหลังตัวรับคนใหม่มาทดแทนในระยะยาว ไบรตันขึ้นชื่อเรื่องการตั้งราคาค่าตัวนักเตะแบบไม่ลดละ และมีรายงานว่าพวกเขาต้องการค่าตัวของบาเลบาสูงถึงราว 100 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากสำหรับนักเตะวัย 21 ปี ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ The Unfinished Article อย่างไรก็ตาม บาเลบาถูกมองว่าเป็นนักเตะคนต่อไปที่อาจเซ็นสัญญาภายใต้การบริหารงานของ INEOS และเป็นตัวแทนที่มีศักยภาพสำหรับคาเซมิโร่ที่กำลังเข้าสู่วัยโรรา ในมุมมองส่วนตัว การที่ไบรตันตั้งราคาบาเลบาไว้สูงขนาดนี้ อาจทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องคิดหนัก แต่ก็เป็นโอกาสให้บาเลบาได้พัฒนาฝีเท้าในถิ่น The Amex Stadium ไปอีกหนึ่งปี การที่ INEOS ให้ความสนใจบาเลบาแสดงให้เห็นถึงปรัชญาการเสริมทัพ ที่เน้นการลงทุนระยะยาวในนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูง แม้ต้องจ่ายในราคามหาศาลก็ตาม หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง บาเลบาจะต้องแบกรับความกดดันอย่างหนัก ในการเข้ามาทดแทนหนึ่งในกองหลังตัวรับที่ดีที่สุดในโลกอย่างคาเซมิโร่และพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีค่าตัว 100 ล้านปอนด์จริงหรือไม่ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ